ความจริงที่เราทุกคนเห็นกันมาโดยตลอดก็คือ มันไม่มีใครนะที่เกิดมาแล้ว มีทุกอย่างเพียบพร้อมจริงไหม ลองคิดดูดีๆนะถ้าเราเกิดมาแล้วเรามีทุกอย่างเพียบพร้อมเลยเนี่ย เราก็จะไม่ ค้นหาแสวงหาหรือว่าไขว่คว้าอะไรเลยถูกปะ เราก็จะไม่มีแรงกระตุ้นที่จะสร้างสรรค์ อะไรขึ้นมาเลย เราก็จะไม่มีความฝันอะไรเลยไม่อยากทำอะไรเลยไม่อยากเป็นอะไรเลยแล้วก็ไม่อยากมีอะไรเลย ชีวิตมันก็อาจจะแบบ ไม่มีรสชาติไม่มีสีสันอะไรประมาณเนี้ย <laughs> คือตอนนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดมาในสภาพแวดล้อมยังไงนะ จะอยู่ในครอบครัวแบบไหนหรือว่าการศึกษาจะมากจะน้อยยังไงเนี่ย ความจริงที่ไม่เคยมีใครมาบอกคุณก็คือ คุณมาสู่โลกเนี้ย เพื่อทำตามความฝันของคุณให้เป็นจริง และมันไม่เกี่ยวด้วยว่าตัวคุณน่ะจะอยู่ตรงไหนตอนเนี้ย เพราะว่าคุณมีทุกอย่าง พร้อมอยู่แล้วในสิ่งที่คุณต้องการจะทำ ยิ่งชีวิตของคุณนะเจอเหตุการณ์ที่ยากลำบากมากแค่ไหนนะมันยิ่งดีเพราะว่ามันจะผลักดันตัวคุณให้ไล่ล่าตามหาความฝัน คุณไม่เคยถูกทิ้งให้ต้องเดินทางโดยไม่มีอะไรติดตัว ต่อให้คุณเจอความยากลำบาก อุปสรรคหรือว่าความท้าทายหลากหลายรูปแบบที่มันได้เข้ามาให้คุณได้เอาชนะเนี่ย คุณก็ผ่านมันได้แน่นอน เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าคุณเนี่ยมีพลังงานทุกอย่างหนุนหลัง จักรวาลนี้ พระผู้สร้างที่สร้างเรามา ทุกคนเลย รวมถึงพระเจ้าที่อยู่ในตัวเราด้วย เขาคอยช่วยเหลือเราอยู่ เดินหน้าต่อไป ทุกๆอย่างมันมีเวลาของมัน ทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคที่เข้ามามันเข้ามาเพื่อให้คุณได้เรียนรู้แล้วก็เติบโต ถ้าคุณเตรียมตัวเองให้พร้อม ทุกๆความเป็นไปได้ มันจะเกิดขึ้นกับคุณเอง โดยธรรมชาติ รักคุณด้วยหัวใจปุ้ยปังInspire สวัสดีค่ะ